นี่คือการซิมหมากผิงพวน นะ กินหมากผิงพวนนะครับ และแล้วเฮาก็กินหมากผีพวนอีกแล้ว แซ่บ แซ่บหลาย แซ่บ
โอ้ ความสามารถ
จบภารกิจตามหาหมากผีพวน ณ ป่าชุมชนบ้านเหล่าบักเขียว ตำบลกุดกุง อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ภารกิจตามหาหมากผิงพวน
นี่ไงอะ หมากตัวเนี้ย น่า เนี่ย
โอ้ อันนี้คือหมากผิงพวนนะครับ ตามฤดูกาล
เหลืองกล้วยเนี่ย
อันนี้หน่วยสุกนะครับ
ไม่เผาเด็ดทั้งคนด้วย
อันนี้คือหมากผีพวนที่เกิดขึ้นในป่าชุมชนบ้านเหล่าบักเขียวนะครับ ลักษณะเป็นเครือ นี่ อันนี้หมากยังเหลือง หมากเหลืองสีสุกแล้วนะครับ พี่น้องเว้าให้ฟังว่าปีนี้นะครับ หมากผีพวนนี่หลาย หลายแฮงนะครับ ต้นนี้นี่แดง แดงแล้วครับ นี่ อ้าว เก็บหมากผีพวน
ข้างนอกปุ้มสวยเหรอ
โอ้ ตัวนี้ใหญ่เนาะ เอาเลยครับ เฮ้ย นายรุ่นเก็บหน่วยดิบเลยบ่ อันนี้หน่วยดิบนะครับ เอาหน่วยดิบเอาไปเฮ็ดจังไดนี่ กินจังได เฮ็ดแจ่ว โอ้ เอาไปตำบ่ครับ เพิ่นว่าเอาไปตำเพิ่นว่า ไป โอ้ หยุมเอาเพิ่นว่าอีหยังนะครับนี่ ถืกลุ่มแล้วครับ ตอนนี้ถืกลุ่มแล้ว ว้าว เอา
เออ เอาแน่น่ะ ไม่เป็นไร
ใส่อันเหลืองๆ เก็บเลยไปครับ
เก็บไว้ค่ะ
เอาให้พ่อนิมิตเก็บหน่อย
เอาแม่ พี่ควรด้วยดิ
อ๋อพริกพวนของแท้
พืชสมุนไพร
เป็นพืชสมุนไพรป่ะครับนี่
สมุนไพรเลยดิ
เป็นยังไงพ่อ
เขาว่างัวควายออกลูกบ่มีน้ำนมเนี่ย ต้นมัน เป็นยาไปต้มกอก
เอาต้นมันเนาะ
แม่น
ต้นมันเป็นเครือเลย
นี่เลยต้นเป็นเครือเลยนะ
ครับอันนี้คือต้นเป็นเครือนะครับเอาเก็บเลยครับ
ภาษากลางเอิ้นต้นหมากนม นมควาย
บ่ อ๋อ
พี่พวน
โอเคเก็บเลยพ่อ
โอ้ยของแท้ วิตามินซีสูงเป็นบ่นี่ถูก โอ้ นี่
โอเคเลยนะครับ โอ้ทั้งพี่คือผ้ากันที่ได้ยังนี่
พี่พวน
เก็บไม้พ่วนมาครับ สามัคคีคือพลังเอาโนมเข้าไปโนมเข้าไปครับ เอามาซอยอีกไหมซอยกัน ใส่ได้ไปครับ
ได้ยังได้แล้ว
โอ้
เอาได้หรือไม่นกปุ่มเลย
โอ้นางรุ่นคือออกแห้งหลายเถอะนางรุ่นเฮ้ย
ได้หรือ
ไอโซได้ไป
ได้หรือ เต็มมือเลยได้แล้วได้แล้วโอเคโอเค
อันนี้บ่แม่นโนมอย่างนะครับโนมเก็บมาพี่พวนนะครับนี่ ใส่เบิ้งนะครับ
เบิ้งนะถูกไหม
โอ้งามอีก
นี่นะคะ
นี่ นี่
อันนี้เข้าไปตามได้เลยเนาะปักติดเนี่ย
นี่ก็เป็น หมากพิพวน
บอกให้เรา
ภารกิจเก็บหมากพิพวนเสร็จสิ้นโดยดี
ทดสอบไหม
ที่ใส่ตะกร้า
นี่คือการซิมหมากพิมพวน
ไม่เอาหน่อจูดมาไป ไหนอ่ะพี่กินหน่อจูดอ่ะ
แซ่บป่ะ
โอ้ย
สม
ผมอมเปรี้ยวหน่อยๆพอดีพอดีเลย
รสชาติดีนะครับหมากพิพวน
เนื้อหลาย
เนื้อหลายครับอันนี้เนื้อหลายถือว่าเนื้อหลายนะครับนี่ แสบหลายแสบหลายแสบอีกแล้ว ภารกิจนี้ก็ เสร็จสิ้นไปโดยดี นะครับตามหาหมากพิพวน
จะรอดทำไมเนี่ย เอาแม่บอล ออกมาแม่มีบอลนอจูด
โอ้ความสามารถ
นี่คือผลผลิตจากการเข้าป่านะครับได้เก็บหมากพิพวน มีอยู่3ลักษณะนะครับ อันนี้หมากผีพวน
ดิบ
ดิบนะครับ อันนี้เอาไปเฮ็ดหยังกินเนี่ยครับ
ตำก็ได้
เอาไปตำ
จิ้มพริกเกลือ
จ้ำพริกเกลือนะครับ ต่อมายกระดับขึ้นมาเป็นสีชมพู หมากผีพวน สีส้ม สีส้มนะครับ บ่แม่นสีชมพู หมากผีพวนสีส้ม อันนี้กินได้เลยป่ะครับ
ก็ได้ แต่เปรี้ยวนิดนึง
เปรี้ยวนิดนึงเนาะ
จ้ะ
อันนี้เขาไปจ้ำแจ่ว
จ้ะ
อ๋อ โอเคครับ อันนี้หมากผีพวนสุกออกสีแดงเลยนะครับ ตัวนี้ โอ้ อันนี้คือกินเลยเนาะ
จ้ะ
บ่ต้องจ้ำหยังเลยเนาะครับ
บ่จ้ำก็ได้จ้ะ อมหวาน
อมหวานเลยเนาะ
อมหวาน
เปรี้ยวอมหวานนะครับ รสชาติเนี่ยจะเป็นเปรี้ยวอมหวานนะครับ แล้วสีเหลืองนี่นะครับ
สีเหลืองนี่ก็เปรี้ยว
สีเหลืองนี่ก็เปรี้ยว แล้วเขาสิเอาไปเฮ็ดจังได
จ้ำแจ่ว
จ้ำแจ่วแม่นบ่
จ้ะ
อ๋อ โอเคนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ โอ้ จบภารกิจตามหาหมากผีพวน ณ ป่าชุมชนบ้านเหล่าบักเขียว ตำบลกุดกุง อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร